สวัสดีค่ะหลายๆท่านทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าพิมเองเคยรีวิวนะคะโลชั่นทาผิวตัวหนึ่งของ Vaseline ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่ทีนี้วันนี้เป็นตัวใหม่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะคือเจ้า Vaseline Healthy White Instant Fair Lotion นะคะตัวนี้เนี่ยเขาระบุบอกไว้ชัดเจนนะคะที่ด้านหลังขวดบอกว่าเป็นโลชั่นเพื่อผิวกระจ่างใสในทันทีหลังจากใช้แล้วก็จะกระจ่างใสยิ่งขึ้นเมื่อใช้อย่างต่อเนื่องนะคะทีนี้จะมาทดสอบกันเพียงแค่การทาลงบนผิวแล้วเปรียบเทียบสองข้างมันดูจะธรรมดาไปแล้วนะคะหลายๆท่านทราบดีว่าพิมเองเนี่ยชอบไปคุ้ยตู้เย็นนะคะหาของทานรับประทานอะไรอย่างนี้นะคะที่มันเลือะอะไรอย่างนี้เอามาทดลองในการบำรุงผิวพรรณดูนะคะเพราะนั้นนะคะเดี๋ยววันนี้ทำการทดสอบด้วยค่ะคือเปรียบเทียบนะคะระหว่างการใช้เจ้า Vaseline Healthy White Instant Fair ตัวนี้นะคะแล้วก็อีกข้างหนึ่งจะใช้เป็นผลไม้ค่ะมาลองดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรยังไงบ้างค่ะชื่อว่าแบรนด์ Vaseline เนี่ยนะคะเป็นแบรนด์ที่ทุกท่านรู้จักกันดีอยู่แล้วเดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเดินเข้าไฮเปอร์มาร์เก็ตเดินเข้าร้านสะดวกซื้อคุณก็จะเจอเจ้า Vaseline เนี่ยนะคะเป็นอะไรที่แบบขายคู่บ้านคู่เมืองกันมานานนะคะทีนี้เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่พอทาปุ๊บเนี่ยผิวกระจ่างใสปั๊บเลยเพราะเขาบอกว่าผ่านการทดสอบจากผู้เชี่ยวชาญนะคะรับรองว่าส่วนผสมที่เขาใส่มาเนี่ยนะคะปลอดภัยต่อผิวนะคะโดยที่มีส่วนผสมที่สำคัญอยู่สามอย่างนะคะก็คือตรงนี้บอกเลย Skin Micro Reflector นะคะที่เขาบอกว่าพอใช้ตัวนี้เนี่ยมันผสมลงไปมันจะช่วยให้ผิวเนี่ยดูสว่างกระจ่างใสมีออร่าขึ้นถึงสี่เท่าทันทีเข้าใจว่าสี่เท่าจากที่ผิวเราเคยออร่าของเราอยู่แล้วเนี่ยนะคะแล้วก็อีกสองอย่างนะคะคือ Triple Sunscreen แล้วก็วิตามิน บี นะคะซึ่งเป็นตัวที่จะช่วยให้ผิวคุณสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างต่อเนื่องเมื่อใช้เป็นประจำนะคะเพราะแน่นอนนะคะ sunscreen นะคะคุณทาไปเวลาคุณออกไปข้างนอกผิวคุณก็จะไม่โดนทำร้ายเพิ่มขึ้นนะคะแล้วสำหรับวิตามิน บี สาม เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าช่วยให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสค่ะ สำหรับผลไม้นะคะที่พิมเลือกมาเป็นคู่ปรับนะคะในการทดสอบนะคะการบำรุงผิวควบคู่ไปกับการใช้ Vaseline Healthy White Instant Fair Lotion ตัวนี้นะคะก็คือสับปะรดและมะละกอค่ะซึ่งหลายๆท่านทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าผลไม้ทั้งสองชนิดนี้นะคะมีความสามารถในการช่วยเรื่องขัดผิวทำให้ผิวดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะนั้นก็เหมาะสมที่จะนำมาเปรียบเทียบกับตัวนี้เป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะนั้นเราไปติดตามกันเลยค่ะ เอาละค่ะมาถึงขั้นตอนการลองทำทดสอบดูนะคะว่าถ้าเราใช้ผลไม้สดๆเลยเนี่ยนะคะในการบำรุงผิวกับการลองใช้เป็นเจ้าตัว Vaseline อันนี้นะคะว่าอันนี้ที่ได้ผลเดียวกันก่อนอื่นเนี่ยพิมขอโชว์ก่อนนะคะว่าผิวแขนสองข้างพิมเนี่ยนะคะก็คือเหมือนกันแหละเพราะว่าปกติพิมชอบใส่เสื้อแขนกุดนะคะหรือไม่ก็เสื้อที่แบบว่าแขนสั้นนะคะเพราะฉะนั้นแขนตรงช่วงนี้นะคะตั้งแต่ศอกลงมาถึงปลายนิ้วเนี่ยก็คือจะโดนแสงเท่าๆกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเดินถนนหรือขับรถก็ตามเพราะฉะนั้นพิมจะทาที่แขนข้าง นี้แล้วกันนะคะสำหรับโลชั่นนะคะทาข้างนี้ ทาไว้ก่อนเลยเพราะเดี๋ยวพอเราเริ่มทำผลไม้ที่อีกข้างหนึ่งเนี่ยนะคะมันก็จะค่อนข้างเลอะเทอะนิดนึงนะคะเพราะนั้นทาโลชั่นกันก่อน คือใช้ไปเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ ก็โอเคนะ พิมจะทาเฉพาะช่วงที่ต้องการทดสอบในขณะนี้นะคะ แต่เวลาใช้จริงๆนี่ก็คือสามารถทาทั่วทั้งร่างกายได้เลย เดี๋ยวตรงมือเนี่ยจะมีการหลุดลอกถลอกไปนิดหน่อย <laughs> เพราะว่าต้องใช้มือข้างนี้ในการลงผลไม้ด้วยนะคะ เนี่ยก็คือสามารถที่จะลงไปง่ายๆแบบนี้นะคะ แล้วก็สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะแห้งซึมไปเอง มาถึง ผลไม้กันบ้างนะคะ ผลไม้ของพิมวันนี้ที่เตรียมมานี้นะคะ ก็คือจะเป็นมะละกอสุกและสับปะรดที่สุกแล้วนะคะ ไม่ได้ผสมอะไรอย่างอื่น คุณสังเกตปกติเนี่ย สับปะรดมะละกอเนี่ยนะคะ คือมีคุณสมบัติในการช่วยขัดผิว ช่วยให้ผิวเนี่ยดูผ่องกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ จุดพวกแห้งกร้านด่างดำเนี่ยก็จะช่วยในจุดสิ่งเหล่านั้นนะคะ เพราะนั้นวันนี้เนี่ยพิมเตรียมสองอย่างนี้มาผสมกันเลยนะคะ double action เหมือนกันนะคะ ลงไปที่แขนข้างนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เดี๋ยวจะเอามือจับนวดด้วยนะคะ อ่า เนื่องจากผลไม้เนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่มีความเป็นธรรมชาติสูงนะคะ ก็จะมีกรด มีวิตามินในตัว คุณสามารถทำได้บ่อยเท่าที่ต้องการแหละ แต่ต้องขอบอกว่ามันก็มีความยุ่งยากอย่างกว่าที่พิมจะเตรียมส่วนผสมตรงนี้มาเนี่ยนะคะ ทั้งหั่นทั้งสับ <laughs> นะคะ ก็เรียกว่าเลอะห้องครัวกันไปพอสมควร และอย่างคือใช้เวลานะคะ ในการหั่นและสับ มะละกอจะไม่ยากมาก แต่ถ้าเป็นสับปะรดเนี่ยคุณต้อง ใช้ความพยายามในการเตรียมเขาพอสมควรนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสำหรับการใช้ส่วนผสมที่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ ก็คือบางท่านเนี่ยอาจจะแพ้พวกยาง ยางผลไม้นะคะ เพราะฉะนั้นพอใช้แล้วอาจจะ รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันมีผื่นคัน หรือว่ารู้สึกมีอาการแพ้ขึ้นมานะคะ เพราะคุณแพ้ยางผลไม้นั่นเอง สำหรับคนที่ไม่แพ้ก็สามารถที่จะลองทำวิธีนี้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวพิมจะยืนขัดผิวด้วยผลไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็แบบเป็นลักษณะว่าพอกทิ้งไว้ด้วย น้ำเนี่ยค่ะนะคะ น้ำผลไม้ที่ออกมาเนี่ยนะคะ ใช้เวลารวมประมาณ สิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยเรามาลองเปรียบเทียบดูกันนะคะ ว่าแขนทั้งสองข้างของพิมเนี่ย มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สีผิวขาวใสเปรียบเทียบกันแล้วเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ สิบ นาทีแล้วนะคะ พิมรู้สึกเลยนะคะว่าแขนเนี่ย คันยิบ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 ไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าเอ่อเจ้าตัว กรดนะคะของผลไม้ที่ออกมาเนี่ยนะคะรวมไปถึงยางและอะไรต่อมีอะไรดูความเลอะเทอะด้วย <laughs> ก็ออกมาเนี่ยค่ะแล้วก็มาทำปฏิกิริยากับผิวคือคันและแสบแขนข้างนี้ไปหมดเลยนะคะรวมถึงหลังมือด้วยดูสีแดงเลยนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวตอนนี้พิมจะไปล้างมือก่อนนะคะ
เอาละค่ะล้างมือล้างไม้เรียบร้อยแล้วนะคะมาให้ดูนิดนึงนี่คือข้างที่ขัดด้วยผลไม้นะคะข้างนี้คือข้างที่ทาโลชั่นนะคะของ Vaseline นะคะ ก็คือให้ดูนิดนึง เนื่องจากว่าพิมเนี่ยผิวค่อนข้างขาวอยู่แล้วนะคะเวลาดูจากตรงนี้อาจจะมองเข้ามานิดนึงเพราะตรงแขนเนี่ยเป็นช่วงที่ดูยากแต่พิมจะไขว้ให้ดูที่มือนะคะ ข้างนี้คือข้างที่ทาโลชั่นข้างนี้คือข้างที่ขัดเพราะพิมขัดทั้งมือและทั้งแขนเลยนะคะดูตรงนิ้วมือเนี่ยจะมีความชัดเจนมากกว่าพิมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะคะเวลาดูอย่างนี้ปุ๊บจะดูใกล้เคียงกันนิดนึงนะแต่ต้องบอกว่า หลังจากทำเนี่ยความทรมานเกิดขึ้นที่แขนนี้ข้างนี้มากนี่ตอนนี้คือพิมยังไม่ได้ทาอะไรไปเพิ่มนะคะแค่ล้างน้ำเฉยๆนะคะแสบยิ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 บไปหมดเลยนะคะผิวพิมเนี่ยเป็นแดงๆคือแบบถ้าเกาเนี่ยคือขึ้นผื่นแล้วนะคะเพราะว่าแสบมากๆเลยส่วนข้างนี้เนี่ยคือเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นการทาโลชั่นนะคะก็ให้ผิวรู้สึกสบายค่ะแล้วก็ขาวกระจ่างมากยิ่งขึ้น
เอาละค่ะกลับมาจากการทดสอบเรียบร้อยแล้วนะคะมาไขว้แขนให้ดูกันตรงนี้อีกครั้งเลยดีกว่านะคะเพราะเมื่อกี้ตรงอ่างล้างหน้ารู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยชัดมากนะคะแขนข้างนี้นะคะคือแขนข้างที่ใช้โลชั่นนะคะแขนข้างนี้คือข้างที่ใช้ผลไม้นะคะก็ไขว้ดูตรงนี้นะคะตั้งแต่มือนะคะ นี่นะคะนี่เห็นไหมว่าแขน ข้างนี้จะดูสว่างกระจ่างใสมากกว่านะคะส่วนข้างนี้ที่ต้องขอบอกว่าสภาพแขนข้างของพิมพ์ข้างนี้ตอนนี้นะคะอยากจะซูมให้คุณเห็นใกล้ๆว่า มันระคายเคืองอย่างมากนะคะเป็นจ้ำเป็นผื่นตอนนี้คือคันมากเลยนะคะคันสุดๆนะคะเพราะว่าโดนตัวกรดผลไม้นะคะกัดเข้าไปเพราะนั้นก็วิธีการที่จะช่วยรักษาผิวให้มันกลับมานุ่มเนียนเหมือนเดิมนะคะก็คือทาโลชั่นบำรุงกลับลงไปนั่นเองนะคะเพราะนั้นก็เรียกว่าเดี๋ยวก็จะใช้ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ทากลับลงไปนะคะแต่ผมอยากจะบอกนิดนึงว่าวิธีการทดสอบโดยใช้ผลไม้เนี่ยนะคะเปรียบเทียบกันกับการใช้โลชั่นเนี่ยสำหรับตัวเองนะหลังจากที่ทำแล้วพิมรู้สึกว่าการใช้ผลไม้มีความยุ่งยากหนึ่งคือจะไปจะทำแต่ละครั้งคุณต้องไปซื้อผลไม้สดมานะคะต้องมานั่งหั่นเตรียมนะคะเตรียมให้พร้อมคือคุณไม่สามารถจะเอาทั้งก้อนหรือว่าถ้าเกิดคุณอยากใช้ทั้งก้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะแต่มันจะลำบากนิดนึงนะคะมันก็จะใช้เวลาค่อนข้างมากนะคะเพราะกว่าคุณจะหั่นกว่าคุณจะเตรียมกว่าคุณจะคลุกเสร็จและที่สำคัญนะคะคือเลอะเทอะ <laughs> เลอะเทอะมากเลยไม่ว่าคุณจะทำที่ในอ่างอาบน้ำถ้าคุณมีอ่างอาบน้ำคุณก็ต้องมีตะแกรงอย่างดีในการรองไว้ไม่งั้นเนี่ยผลไม้เศษผลไม้ที่มันลงไปนะคะจะลงไปอุดตันท่อนะคะก็ทำให้เกิดความยุ่งยากนิดนึงในการเก็บเช็ดล้างนะคะแล้วก็มดมาหลังจากนั้นนะคะ แต่ประเด็นที่สำคัญมากๆเลยสำหรับการนำผลไม้มาขัดผิวโดยตรงก็คือหลายๆท่านอาจจะมีอาการแพ้นะคะหรือว่าเซนซิทีฟหรือไวต่อกรดหรือยางของผลไม้นะคะอย่างเช่นพิมเป็นต้นตอนนี้เนี่ยคือที่บอกเริ่มคันคันมากเลยนะคะก็อาจจะไม่เหมาะสมนะคะในการที่จะนำมาทำและอย่างคือเอ่อพิมรู้สึกว่ามีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงกว่านะคุณลองคิดดูว่าคุณไปซื้อผลไม้ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งเงี้ยยี่สิบคือถ้าสมมติอย่างใช้อย่างพิมพ์เงี้ยค่ะคือ สับปะรดหนึ่งชิ้นมะละกอหนึ่งชิ้นก็ยี่สิบบาทก็ไปแล้วนะคะ คือมาซื้ออันนี้เนี่ยใช้ได้เลยเปิดได้เลยรวดเร็วทาปุ๊บรู้ปั๊บออกจากบ้านได้เลยนะคะแล้วอย่างคือเอ่อคุณสมบัติเนี่ยก็จะมีเพียงแค่เท่าที่ผลไม้มีให้คุณได้เท่านั้นนะคะคืออยู่ในการขัดผิวลอกผิวอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าคุณสมบัติในการบำรุงและการปกป้องผิวจากแสงแดดนั้นก็คือจะไม่ได้มีให้ด้วยค่ะเอาละค่ะเรามาปิดท้ายวิดีโอนี้นะคะด้วยการที่พิมพ์ขออนุญาตทาเจ้า Vaseline Healthy White Instant Fair ตัวนี้นะคะลงที่แขนข้างนี้ด้วยเลยนะคะเพื่อเป็นการหนึ่งนะคะโชว์ให้เห็นนะคะว่าเนื้อลักษณะของเนื้อโลชั่นเป็นอย่างไรนะคะจะเป็นเนื้อโลชั่นสีชมพูอ่อนๆนะคะ ออกค่อนข้างขาวนะคะแล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆแล้วก็ที่สำคัญมีกลิ่นหอมแบบหอมอ่อนๆนะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านต้องถูกใจกลิ่นอะไรสไตล์ประมาณนี้นะคะเพราะว่าไม่ใช่กลิ่นหอมแบบทู่ๆด้วยนะเป็นกลิ่นแบบที่พิมดมแล้วพิมเอออันนี้ happy ใช้ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือแขนของพิมตอนนี้จากที่เมื่อกี้นี้นะคะรู้สึกแสบคันยิบๆนะคะตอนนี้คือเรียกว่าช่วยให้แขนพิมตรงนี้เนี่ยรู้สึกสบายมากยิ่งขึ้นในทันทีนะคะคือเรียกว่าช่วยลงไป แก้อาการ <laughs> ต้องใช้คำว่าแก้อาการนะคะจากที่โดนกรดกัดมาเมื่อสักครู่นะคะแล้วก็หลังจากทาปุ๊บเนี่ยก็บอกเลยว่าผิวรู้สึกชุ่มชื่นนะคะแล้วก็กระจ่างใส อ่ะให้ดูอย่างนี้เมื่อกี้นี้เอ๊ะเมื่อกี้ข้างไหนนะเมื่อกี้ข้างนี้ใช่ไหมคะนะคะ ก็จะดูแบบว่าขาวกระจ่างใสเทียบเท่ากันแล้วนะคะ เอาละค่ะวิดีโอนี้ก็จบลงเท่านี้นะคะกับการทดสอบเจ้า Vaseline Healthy White Instant Fair ตัวนี้ควบคู่กับผลไม้ที่พิมชื่นชอบนะคะสำหรับตอนนี้นะคะวิดีโอนี้ต้องขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบค่ะตอนนี้พิมต้องขอตัวไปเก็บกวาดนะคะมะละกอและสับปะรดก่อนค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ